ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดย์ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกความสดใหม่โดดเด่น และน่าตื่นเต้นอย่างปฏิเสธ ไม่ได้นั่นคือ Mitsubishi Pickup Deluxe ปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ หากคุณติดตามวิวัฒนาการของรถกระบะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคุณคงทราบดีว่า Mitsubishi กำลังเตรียมหวนคืนสู่รูปแบบเดิม ด้วย Pickup Deluxe ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นนี้ได้ก้าวข้ามความคาดหมายไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่ แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่มันคือความโดดเด่นอย่างแท้จริงเริ่มจากดีไซน์กันก่อนเพราะเพียงแค่เหลือบมองรถกระบะคันนี้คุณก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่รถอเนกประสงค์ คาทั่วไปด้านหน้าโดดเด่นสะดุดตาด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดดุดันและรูปลักษณ์ที่กว้างและบึกบึนยิ่งขึ้นมิตซูบิชิได้เปลี่ยนจากเส้นสายที่อนุรักษ์นิยมของรถกระบะรุ่นก่อนๆมาสู่ความทันสมัยที่แทบจะเรียกได้ว่าล้ำสมัยฝากระโปรงหน้ามีรูปทรงที่โดดเด่นซุ้มล้อที่บานออกและรูปลักษณ์โดยรวมที่ปราดเปรียวแต่ยังคงความหรูหราคุณจะสัมผัสได้ว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อทั้งธุรกิจและการผจญภัย ใต้ฝากระโปรง Pickup Deluxe ปี สองพันยี่สิบหก มอบสมรรถนะอันยอดเยี่ยม ให้กับเรามิตซูบิชินำเสนอเครื่องยนต์ให้เลือก สอง แบบเครื่องยนต์ มาตรฐานคือเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จ สี่ สูบเรียง ให้กำลัง สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ ปอนด์ฟุต แต่ที่จริงแล้วเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร เป็นอุปกรณ์เสริมให้กำลัง สามร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยเก้าสิบ ปอนด์ฟุต และแน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่พัฒนาขึ้นใหม่ ซึ่งเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลให้ความสามารถในการลากจูงอันน่าทึ่งของรถกระบะคันนี้ ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปอนด์ใช่แล้ว แปดพัน ปอนด์สำหรับผู้ที่สงสัยเกี่ยวกับสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด มิตซูบิชิได้ตอบโจทย์ความต้องการนี้ Pickup Deluxe มาพร้อมระบบ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี ซึ่งเป็นระบบที่แฟนๆ คุ้นเคยจากยุค Pajero มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายโหมดระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขาและเฟืองท้ายแบบล็อกไม่ว่าคุณจะกำลังไต่เขาบนเส้นทางขรุขระหรือขับผ่านถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยโคลนรถกระบะคันนี้ก็สามารถปรับได้อย่างง่ายดายระยะห่างจากพื้นถึงพื้นถึง สิบสอง นิ้วพร้อมแผ่นกันกระแทกเหล็กเพื่อป้องกันใต้ท้องรถจากสิ่งแปลกปลอมที่ไม่พึงประสงค์ภายในห้องโดยสารยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้นมิตซูบิชิได้ตัดสินใจยกระดับการตกแต่งภายในอย่างชัดเจนไม่ใช่แค่เพียงเล็กน้อยแต่รุ่น Deluxe สมชื่อด้วยห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี หรูหรามากกว่ารถกระบะทั่วไปแผงหน้าปัดใช้วัสดุสัมผัสนุ่มตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงาและแผงหน้าปัดดิจิทัลใหม่ขนาด สิบสอง สาม นิ้วจับคู่กับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นมาตรฐานเช่นเดียวกับการอัปเดตผ่านระบบไร้สายและระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังที่ทนทานพร้อมตะเข็บตัดกันเบาะนั่งด้านหน้ามีระบบทำความร้อนและระบายอากาศผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางและพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จไฟที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมที่หาได้ยากในรถระดับเดียวกันมิตซูบิชิได้ศึกษาคู่แข่งอย่างชัดเจน และนำเสนอห้อง งโดยสารที่ไม่เพียงแต่ล้ำสมัยด้านเทคโนโลยี แต่ยังสะดวกสบายอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันหรือการผจญภัย ระยะไกลเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานจริง กันกระบะท้ายรถรุ่น มาตรฐานมีความยาว ห้าจุดห้า ฟุต แต่ยังมีกระบะท้ายยาว หกจุดห้า ฟุต ให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้นสายรัดปรับได้ และยังมีปลั๊กไฟภายในกระบะท้ายยอน